มันไม่ fix มันไม่ fix มันเล่นได้หลายตี้หลายแบบหลายแนวเลยฮะ เอาที่คุณสะดวกเลยคุณอยากเอาตัวไหนเข้าตี้คุณเอาเข้ามาได้หมดเลยครับ ขอแค่มีโล่นะฮะ หนิงกวงขอแค่มีโล่โอเคเลย เพราะว่าอะไร เพราะหนิงกวงเป็นสายศึกเวท หนิงกวงเป็นสายศึกเวท สิ่งที่เขาต้องเจอก็คือมันเป็นตัวบางเนาะ หลังปั้นฟูเรนเสร็จสัญญาจะปั้นแอมเบอร์ <laughs> ทำไมฮะ ติดใจอะไรแอมเบอร์
耐えられるか。
อะไรเนี่ย <laughs> ลุมตีมอน ลุมตีมอน การลุมตีมอนนี่คืออะไรเนี่ย การลุมตีมอนนี่มันคืออะไรเนี่ย สถานการณ์ สถานการณ์ลุมตีมอนนี่มันคืออะไรเนี่ย ยิงทีเก้าพัน
歌声でもこんなサプライズを届けたいな。
ถ้าเกิดเล่นดีๆก็ยิงแรงอยู่ครับ
騒乱の憩い。
มือธนู ฝากมือธนูยิงหน่อย <laughs> ยิง ยิงโดนลูกโป่งเปล่า ยิงโดนเปล่า ยิงโดนเปล่า โอเค ยิงโดน ขออนุญาตไปดูแมปก่อนนะครับ สักครู่นึง เอ่อ เราต้องการไล่เก็บเหรียญโจรเนาะ เมื่อกี้เราเก็บฟาทเวแล้วปะ เราพาไปเก็บเหรียญโจรกันดีกว่า ตามมา ตามมาครับ เดี๋ยวผมจะพาวิ่งเก็บเหรียญโจรกัน อันนี้จะเป็นพื้นที่จุดฟาร์มเหรียญโจรนะฮะ สำหรับใครที่จะฟาร์มเหรียญโจรมาฟาร์มตรงนี้ได้เยอะสุดนะครับ วิ่งฟาร์มบริเวณนี้ คล่องๆ ชิวๆ
みんなを守るからね。
足元に気をつけて。
โอเค ไปต่อ ไปต่อ
ラッキーな一日だね。
วิ่งต่อครับ เอ่อ ตรงนี้มีโจรอยู่
呼吸が。
เดี๋ยวซ้ายมา ทางข้างหน้ามีโจรนะครับ
判決を下す。
ตามมา ตามมา เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ ข้างบนหรือข้างล่างนะ ข้างบนแน่เลยต้องข้างบน
バーバラ、行くよ。
ต้องข้างบน
うんしょ。
อ่า เจอแล้ว นี่ไง
バーバラ、行くよ。えい、ミュージック、スタート。
走るより飛ぶ方が早い。
えい、やあ、よっ。
逃げようなん。畜生。
はっ、はっ。
はあたっふっ。
อ้าว อีกตัวหนึ่ง <coughs> นอนจมกองเลือด
バーバラ、行くよ。
เก็บกล่องก่อน อ่ะตามมาตามมา
キラキラに輝いてるね。ほっ。バーバラ、行くよ。ほっ。よいしょ。
相手を間違えたな。帰どうだ。
โอเคปะไปต่อ
ラッキーな一日だね。バーバラ、
ผมนี่วิ่งต่อไม่รู้จบเลยเนี่ย
行くよ。
วิ่งไป ข้างหน้าจะมีกองโจรอยู่กองนึง โอ้ย stamina หมดเว้ย ฟูรินะเล่นคู่ฮูเถา โคโค อะไรนะ โคโค่ โคโคมได้ไหม
バーバラ、行くよ。
ฟูรินะกับฮูเถาแล้วโคโคมคืออะไรครับ
โคโคมิหรือเปล่า
เอาจริงเหรอ จะเล่นอย่างนั้นจริงเหรอ ผมไม่ค่อยแนะนำครับ ถ้าเป็นเซียวว่าไปอย่าง แต่ว่าฮูเถานี่ผมไม่ค่อยแนะนำ เพราะฮูเถาเนี่ยนานๆทีมันถึงจะลดเลือดตัวเองครับ มันไม่ได้ลดเลือดตัวเองถี่ๆซะหน่อย ถ้ามันลดเลือดตัวเองถี่ๆเหมือนเซียวก็ว่าไปอย่างฮะ คือฟูรินะมันเหมาะกับเซียวมากกว่าฮูเถาอะ
キラキラに輝いてるね。
ถ้าเกิดจะเล่นฮูเถาก็เป็นฮูเถาฟูรินะ อีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวที่แบบฮิวเลือดแต่ว่าไม่ได้ฮิวถี่ขนาดนั้นนะครับ คือมันเลือดมันต้องแบบว่ามีการฮิวทั้งตี้หรือไม่ก็เลือดลดแบบอะไรอย่างนี้ไปเลยครับ <coughs> ตามมาตามมา
うん。
ขออนุญาตอัดหยุดอัดคลิปชั่วคราวครับ เพราะว่ามีคนเข้ามากลางไอดีนะ